เด็กที่ไปเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเรามีเกณฑ์อายุขั้นต่ำในการรับผิดทางอาญาซึ่งเรามีการแก้ไขกฎหมายปรับจาก7เป็น10จาก10เป็น12เพราะฉะนั้นแม้ว่าถ้าเป็นเด็กอายุไม่เกิน12กระทำความผิดแม้ว่าไม่เข้าสู่กระบวนการนี้แต่ว่าเราจะมีระบบ
ฮะ
ที่สาม
ครับ divert ออกไป
ให้แล้วก็มันจะไปเชื่อมกับเรื่องพรบคุ้มครองเด็กที่ให้เจ้าหน้าที่สำนักงานพูดท่านพูดขยายตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ ครับได้ฮะก็
เชิญ
ครับนอกจากนี้ฮะในประมวล กฎหมายคือ ประมวลกฎหมายอาญาเราเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วก็พัฒนา มาจากกฎหมายลักษณะอาญารศ127นะแต่ก็เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆนะฮะ ในกฎหมายเก่าเราก็ เด็ก ไม่เกิน7ขวบนะฮะที่ ไม่สามารถรับผิดทางอาญาได้ พอเรามาใช้ประมวลกฎหมายอาญา ก็กำหนดไว้7ขวบนะหลังจากนั้น ประเทศเราเป็นภาคีอนุสัญญาแล้วเนี่ยก็ได้ขยับอายุขึ้นมาเป็น10ขวบ นะปัจจุบันเนี่ย12ขวบนะฮะ ทีนี้ปัญหาคือว่า คือถ้ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้นเนี่ยตามวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยจะต้องมีการสอบสวน นะฮะ คือจะต้องมีการสอบสวน ว่ามีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้นนะเช่นกรณีเด็กอายุ11ขวบนะฮะ ไปกระทำความผิด อาญานี่แม้นเขาไม่ต้องรับผิด ทางอาญาแต่พนักงานสอบสวนก็ต้องทำการสอบสวนก็คือต้องมีการ อาจจะ คืออาจจะต้องมีการจับกุมหรืออะไรก็แล้วแต่คือต้องมีการปฏิบัติตามปวิอาญาไปนะฮะแต่ทีนี้ ปัญหาว่าเวลาเขาสอบสวนนี่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเด็กอายุเท่าไหร่ เพราะเด็กไปจับมาสมมติเด็กทำผิดจับมาเนี่ยนะฮะ วันแรกเลยเนี่ยบางทีคนจับก็ทำบันทึกการจับกุมมาก็ส่งพนักงานสอบสวนนะพนักงานสอบสวนก็ยังไม่รู้ว่าเด็กอายุเท่าไหร่ก็ต้องมา เรียกพ่อแม่มาเอาหลักฐานทางทะเบียนบ้านมาดูก็ปรากฏว่าเด็กคนนี้อายุแค่11ปีอย่างเงี้ยก็ทำการสอบสวนไปแล้วก็มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องเนื่องจาก เด็กไม่ต้องรับผิดทางอาญานะฮะด้วยเหตุนี้แต่ว่าในกฎหมาย ปัจจุบันเนี้ยเรา มี มาตรการ บัญญัติขึ้นมาว่าถ้าความปรากฏเช่นนี้เนี่ยนะฮะก็ให้พนักงานสอบสวนเนี่ย ส่งเคสเนี่ย ไปยังเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายคุ้มครองเด็กเพื่อไปเข้ากระบวนการคุ้มครองนะฮะแม้ไม่ดำเนินคดีอาญาแต่ว่าก็ต้องเข้าไป กระบวนการคุ้มครองเด็กเพราะว่าเด็กที่ทำผิดไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามก็ต้องรับการดูแลเป็นพิเศษเพราะว่า มีโอกาส ถ้าเราไม่แก้ไขเขาเขาอาจจะ กลับไปกระทำความผิดซึ่งขณะทำผิดใหม่ครั้งใหม่อาจจะอายุเกินต้องขึ้น เป็นคดีความได้นะฮะซึ่งกระบวนการตรงนั้นเนี่ย ก็นับว่าเป็นความก้าวหน้านะฮะในกฎหมายคุ้มครองเด็กซึ่งเราก็ นำมา จากอนุสัญญาสิทธิเด็กนั่นแหละนะว่า จริงๆแล้วกฎหมายคุ้มครองเด็กเนี่ย โดยเนื้อของมันก็คือ เด็กที่ถูกกระทำนะฮะแต่อย่างไรก็ตามในกฎหมายนั้นเราก็พูดถึงเด็กเสี่ยง มีพฤติกรรมเสี่ยงในการกระทำความผิด คล้ายๆกับ มีโอกาสที่ถูกกระทำเหมือนกันนะฮะเราก็เลยเอาเด็กที่กระทำความผิดเนี่ยไปให้อยู่ในความดูแลของกฎหมายคุ้มครองเด็กซึ่งจะเป็นประโยชน์กับเด็กมากกว่าที่จะ ปล่อยไปเช่นสั่งไม่ฟ้องแล้วก็ปล่อยกลับบ้านอย่างเงี้ยซึ่งตามกฎหมายเดิมจะเป็นอย่างนั้นก็คือถ้าเด็กไม่ต้องรับผิดทางอาญาเนี่ยพนักงานสอบสวนสอบสวนเสร็จก็สั่งไม่ฟ้องเสนออัยการสั่งไม่ฟ้องก็ปล่อยเด็กกลับบ้านไปเด็กอาจจะไปอยู่สังคมเดิมสภาพแวดล้อมเดิมหรือถูกกระทำความรุนแรงอีกแล้วกลับไปกระทำความผิดอีกนะฮะ
ประเด็นต่อมาเนื่องจากว่ามันเป็นคดีลักษณะพิเศษ
ครับ
อยากให้ท่านพูดถึงประเด็นเรื่องเรามีกระบวนการพัฒนาบุคลากร ของศาลเยาวชนอย่างไร และทราบว่าช่วงหลังๆนี้เรามีนักจิตวิทยาประจำศาลด้วย ก็เลยอยากให้ท่านได้เล่าให้ฟังว่า
ใช่
คือเนื่องจากเราอยากให้เก็บร่องรอยว่า คือถ้าเราฟังมาตั้งแต่ต้นเนี่ยบ้านเราอ่ะพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
จนกระทั่งดีเต็มแผ่นดินแล้ว แต่ว่า how to ภายในเนี่ยท่านอาจจะขยายให้ฟังว่าในกระบวนการของศาลยุติธรรมเองเนี่ยจัดระบบกลไกเพื่อจะดูแลให้เด็กได้รับประโยชน์สูงสุดยังไงคะ
ครับ คือในพรบจัดตั้งศาลเยาวชนฉบับปัจจุบันเนี่ย ได้เขียน ถึงบุคลากร ที่เกี่ยวข้องหลายคนเลยก็คือ นักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์นะฮะ แล้วก็ยังนักวิชาชีพอื่นๆอีกที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องได้นะฮะแต่หลักๆก็คือ มีนักจิตวิทยาซึ่งปัจจุบันนี้ทาง ศาล เยาวชนและครอบครัวเนี่ยนะมีการ เขาเรียกบรรจุ นักจิตวิทยาเนี่ยมีประจำทุกศาลทั่วประเทศนะฮะส่วนบทบาทสำคัญของนักจิตวิทยาเนี่ยที่จริงมันต้องมีนักสังคมสงเคราะห์ด้วยแต่ว่า เรายังไม่ได้ตรงนั้นก็คือยังขัดข้องในเรื่องงบประมาณแต่ว่าอย่างน้อยเราได้นักจิตวิทยามา นักจิตวิทยานี่จะช่วยศาล ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือจัดทำแผน ตามมาตรา 90 ก็คือในกรณีที่ศาลเห็นว่าเคสนี้ ยังไม่สมควรสืบพยานยังไม่สมควรที่จะมีคำพิพากษาเนี่ยก็จะ ส่ง สั่งให้ นักจิตวิทยาเนี่ย ไปทำแผนตามมาตรา 90 นะนักจิตวิทยาก็จะไปประสาน นักวิชาการหรือคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพื่อที่จะมานั่งคุยกันว่าเด็กคนนี้ ครอบครัวอย่างเนี้ยควรจะมี treatment plan หรือแผนการบำบัดอย่างไรนะฮะ ก็จะทำแผนพอทำเสร็จก็จะเสนอแผนนี้ให้กับผู้พิพากษานะฮะ ถ้าผู้พิพากษาเห็นว่าแผนนี้โอเคก็จะสั่งให้ปฏิบัติตามแผนนั้นนะซึ่งนักจิตวิทยานอกจาก เป็นคนประชุมทำแผนแล้วก็ยัง มอนิเตอร์ก็คือยังอาจจะต้องติดตามเด็กนะฮะถ้ากรณีที่ศาลสั่งว่าให้นักจิตวิทยาเนี่ยเป็นคนติดตามนะฮะนอกจากนี้นะในมาตรา 73 ซึ่ง พูดถึงการปล่อยชั่วคราวนะคือหลักของศาลเยาวชนทุกวันนี้จะไม่ควบคุมตัวเด็ก คือถ้าจับเด็กมาปั๊บเนี่ยพ่อแม่มาพร้อมเนี่ยจะต้องมอบตัวเด็กนี่ให้กับบิดามารดา หรือผู้ปกครองหรือองค์กรหรือใครก็ตามทีที่ดูแลเด็กคนนั้นอยู่เนี่ยให้รับกลับคืนไป โดยกำหนดเงื่อนไข นะเงื่อนไข ที่น่าสนใจก็คือกำหนดเงื่อนไขให้ไปเข้าโปรแกรมบำบัด นะหรือ ให้ไปรับคำปรึกษา แนะนำนะฮะหรือไปเข้ากิจกรรมฟื้นฟูอะไรเนี่ยในวรรคท้ายก็หมายความว่าในระหว่างปล่อยชั่วคราวเนี่ย คือจริงๆแล้วเด็กเนี่ยบางทีเนี่ย พอถูกจับมาเนี่ยเขาอาจจะตกใจนะฮะร้องไห้นะฮะ แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยกับช่วง เวลาเขาเรียกว่าเวลาที่มันควรจะ คือเหล็กกำลังร้อนต้องตีนะฮะเด็กเขาก็จะ คล้ายๆกับตกใจนะฮะแต่ถ้ามีโปรแกรมอะไรที่เข้ามาช่วยเขาช่วยครอบครัวเขาเนี่ยมันก็จะทำให้ เขาสำนึกได้หรือปรับปรุงตัวได้ก่อนที่ จะฟ้องเข้ามาเป็นคดีด้วยซ้ำไปนะซึ่งในมาตรา 73 นี่ก็จะมีนักจิตวิทยาก็จะมีบทบาทอันหนึ่งก็คือ ให้คำปรึกษา นะฮะปัจจุบันนี้เราจะมีการจัดตั้งเขาเรียกว่าคลินิกให้คำปรึกษาด้านจิตสังคมเนี่ยนะฮะ มีทั่วประเทศแล้วนะฮะตอนนี้เรามีทั้งหมด 236 ศาล ก็คือมีทั้งศาลผู้ใหญ่ศาลเด็กนะฮะแล้วก็มีนักจิตวิทยาเนี่ยเป็นคนประเมินนะฮะประเมินว่าเด็กคนนี้ควรจะ ได้รับคำปรึกษาแบบไหนถ้าเป็นเด็กติดยาเสพติดเนี่ยควรจะเข้าโปรแกรมฟื้นฟูแบบไหนควรจะส่งไปโรงพยาบาลหรือไม่เนี่ยนักจิตวิทยาเนี่ยเป็นคนประเมินเบื้องต้นนะฮะ ถ้าเคสมันไม่ร้ายแรง นะฮะมันไม่เสียหายมากเนี่ยก็อาจจะแอดไซน์ให้ผู้ให้คำปรึกษา ปัจจุบันที่เรามีอาสาสมัครผู้ให้คำปรึกษาด้านจิตสังคมเนี่ย มีทุกศาลนะฮะทั่วประเทศ แล้วบุคคลเหล่านี้ก็จะผ่านการอบรมวิธีการ counseling เบื้องต้นเนี่ยนะฮะบางทีเนี่ย ผู้ให้คำปรึกษาเนี่ย มาพูดอยู่ครั้งสองครั้งแค่นั้นเองคืออาจจะทำให้เขาเปลี่ยนเลยโดยเฉพาะศาลผู้ใหญ่ นะศาลที่เป็นศาลจังหวัดหรือศาลใหญ่เนี่ย คือบางทีผู้ใหญ่กระทำความผิดเนี่ย ได้รับคำปรึกษาที่ถูกต้องเนี่ย เขาคลิกเลยฮะเดินในทางที่ถูกต้องเลยอันนี้ก็คือในศาลเยาวชนก็มีคลินิก ซึ่งนักจิตวิทยาเนี่ยก็จะมีบทบาทตรงนี้นะฮะช่วยเด็กทำตรงนี้ ก็คือ ผมเวลาผมไปบรรยายกับศาลเยาวชนเนี่ยผมจะบอกเสมอว่า เราจะต้องเน้น Child Friendly Atmosphere ก็คือทำยังไงที่จะให้ เด็กมีความรู้สึกเป็นมิตรอ่ะเป็นเพื่อนอ่ะเมื่อมาศาลไม่ใช่มาศาลแล้วเป็นสิ่งน่ากลัวนะฮะ ก็เน้นอยู่นะแล้วตอนนี้เวลาไปบรรยายที่ศาลผู้ใหญ่นะฮะ ผมก็จะเน้นว่า ทำยังไงให้ศาลอาญาหรือศาลจังหวัด ให้เกิดบรรยากาศที่เป็นมิตรก็คือ friendly atmosphere ด้วยนะฮะ ซึ่งจะทำให้ ความใกล้ชิดระหว่างศาล กับ ผู้ที่มาศาลเนี่ย ไม่น่ากลัวอะไรพวกนั้นนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
อืม ถึงตรงจุดนี้ทีนี้ตั้งแต่มี คือฟังดูเหมือนเส้นทางมันยาวเนาะแต่ว่าพอตอนท้ายๆโอ้โห